สวัสดีครับพี่น้องครับ เฮาวาบจาก คอนสวรรค์ชัยภูมิ นะครับ วาบมา อยู่ที่หนองบัวลำพูครับโอ้ย พี่น้อง คันนี้นี่เวลาประมาณ 9 นาฬิกา นะครับ อยู่ที่ King Car Center แล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย คิดฮอดบักคัก
เฮ้ย
เห็นปะ
สุดยอด
<laughs> ได้ยังไหมเนี่ยรอบนี้
ได้ไหมเฮ้า
ได้ไหม
บ่มีเสียงเงียบกิ๊บ
ตอนแรกเป็น
เคยเห็นคู่แฝดคู่แฝด
นี่ คู่แฝด
ความแข็งแรงกันเดินขนาดเขาถอยสุดท้ายคุณยับไง
โอ้
แน่ขนาดถอยสุดนี่
เห็นบ่
เออต่ำ
คนมาต่ำแม่นบ่ครับ แต่ว่า
โค้งในมันเป็นเหล็กไง
ครับ
แข็งแรงแข็งแรง
คือกันเลย ส่งเดียวกันเลย <laughs> ส่งเดียวกันครับ โอ้ครับ
แล้วเขาไปมันให้
โอ้ยเว้ย ไล่ไหม
คาราโอเกะ
แม่ ปาด ของแท้ ของข้าเจ้าอันนี้เป็นของข้าเจ้านะครับ เอามา service นะครับ
มันเห็นหัวมีหอทีวี
โอ้ยหอทีวี ใส่ผมเห็นก็ไมโครเวฟอ๋อนี่นี่นี่ไตแอร์นี่บ่
ใส่แอร์
ไตแอร์ แบบไผแบบมันเนาะ แต่ว่าโค้งทั้งนอกภายนอกนี่คือกันเลย แต่ว่ามันสิกว้างยาวยาวกว่าของไอ้อยู่เพราะว่ามันเป็น cab ไหม
ยากกว่า
แต่พูดครับ แล้วๆครับกำลังเตรียมจะเอาลงนี่ ตอนนี้กำลังเตรียมฝาท้ายเนาะเตรียมฝาท้าย นี่ครับพี่น้อง เอาก็มาฮอดแล้ว มื้อเช้าแล้วงานก็มาเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังถอด มันต้องถอดสาย ถอดนี่ออก โอ้ยสิได้เอาเก้าอี้ลง เดี๋ยวเก้าอี้ลงก่อน โอ้ย ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องครับเอาเก้าอี้ลงก่อน เอาลงก่อนเดี๋ยว เก้าอี้
อันนี้มันเป็นครับ
เอาไว้ก่อน โอ้ย เก้าอี้ รู้สึกว่าถังน้ำเพิ่นสีน้อยก็เฮาบ่ แม่นบ่ของเฮามันเต็มนี่เลยแม่นบ่
สูสีกันนั่นล่ะ
ของเขากว้างเนาะกว้าง เตียงนอนนะครับพี่น้องนี่ ครับเตรียม พวก body ของรถนี่พี่น้องครับคนบางคนบอกว่าดัดแปลงหรือเปล่าบ่ได้ดัดแปลงครับถอดแค่ตัวนี้ออกนะ แล้วก็เปิดฝาท้ายไปจังซี่แล้วก็เอามาขอบลงซื่อๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับยึดเป็นเหล็กแผ่นยึด4จุดนะครับ ส่ำนี้ครับพี่น้อง คันเราสิไปถอด ไปตรวจสภาพเราก็ถอดตู้ตั้งไว้แล้วก็ไปตรวจสภาพได้เลยปกติครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับตอนนี้ เส้นทางก็ ยากอันนี้เนี่ยเพราะว่า มันเป็นทางสองเลนเนาะภูเขา ภูมิประเทศของ ชัยภูมิ นี่ครับเปลี่ยนไดใหม่ครับ เงียบกริบ เอาเปิดแอร์บ่ไอ้ เปิดแอร์บ่หัน
ปิดก่อนไอ้ขึ้นอันนี้
คืออันนี้
ไอ้เปิดไฟอันนี้เพิ่นเปิดแอร์ไว้
หมุนติวๆหัน อ๋อ
นี่ ปิดแล้วปิดแล้ว
คิดฮอดหลาย <laughs> อันไหน
อ้าโธ่ มากินหอดจังได๋เนาะครับผมเนาะ เพื่อนคักๆเด้อนี่แหม เพื่อนเคยอยู่เคยนอนเนาะ
<laughs> นี่ครับหมองนอนผมนี่แหละหมองนี้ละ
นี่
หมองนอนประจำ
บ้านเฮา
หัวบ่หัวแล้วบัดนี้
หัวแล้ว
แก้เรียบร้อยนะครับเก็บงานให้ จบเจือ
เย็น
ครับ
เดี๋ยวลง เราลง
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเอารถ
ไป
ทีมงานทางสร้างเพิ่นก็สิเอารถเข้ามา ติดตั้งให้แล้วนะครับ
ตก ตัวปัญหาก็คือนี่ครับ
<laughs>
ที่มันใหม่
ขึ้นไปได้บ่นี่
ได้
อันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวหมุน
ของพี่ต้น ไฟ
ของพี่ต้นนะครับพี่ต้นครับ โอ้ขึ้นยาวแท้
นี่ตัวมันใหม่
พี่ต้นคือบ่เอาครับ <laughs> ฝากไปถึงพี่ต้น <laughs> พี่มนชัยครับเดี๋ยวเอาไปฝากนะครับ
อ๋อ ซีเมนต์ตัวเนี้ยที่มันใหม่อยู่ข้างล่าง
ตัวไหนนี่บ่
เนี่ย
ตอนนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยโอ้นี่คันเขาไม่เหรอ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ที่มันใหม่ครับ
ครับ
ตัวนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่เลย
กระจากมันกระชากไฟเนาะ
แม่นครับ
มันกระชากไฟ
เนี่ยแบตเตอรี่เขาอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับผม
ไม่ได้เปลืองพื้นที่นะครับใช้พื้นที่แบบคุ้มค่าเลย
ไม่ได้เปลี่ยน นิดเดียว
แบบเป็นแผงแต่แรกผมว่ามันสิเป็นก้อนแบบเป็น
ใหญ่ๆมันวะ
จุกอยู่แมน
นี่แหละก็มีแค่นี้จักลูกนั่นสี่ลูกหนึ่งสองสามสี่
ลูกบางๆนึงเนาะ
สี่ลูก ของไอ้ต้น
หก
กะ
น่าสิหกบ่
แป ดลูก 600 วัตต์
แปด 600 วัตต์ 6,000แม่นบ่
บ่600
600
ครับ6,000 บ่แม่นระบบ
แต่นี่ก็เปิดแอร์ได้เบิดขึ้นมันบอกเอาดิ
ขันอยู่ในโฮมกัน
โอ้ก็เปิดได้แล้วครับ อันแม่นอยู่ผมก็สองมือพุ่นแล้วครับ
หมดมือครับ
โอ้ก็สมัยมันเนาะมันจะเป็นต้องใส่หลายมันก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อ๋อเขาจากเสมออยู่แล้วครับไปแก้ไปยังนัก เพิ่ม
ที่นะคันสิไปจอดนี่แนวหาโฮมใหม่ก็ได้
อย่าลืมฝากกัน ได้ครับได้บ่ครับ
น้าหมุนไปให้พ่อใหญ่อันนั้นนั่นไม่ได้
<laughs>
ดีใจร้ายเราได้รถบ้าน
ดีใจหลายจนบ่เอา
โอ้ย ปวดเลยได้เดี๋ยวนี้ ป้าด
เจ้าของเรางามอีหลี
ครับ แม่นแต่งามอีหลีสีขาวเป็นขาวมุก
งามงามแบบสีขาวแม่นแล้ว
รถสีขาวนั่นไหมครับมันเลย
ก็ไล่ไม่เราหัวมันก็เป็นแบบนั้นปานของนอกกันซุ่ม
งามครับ เออเป็นขั้นแรกเลยมั้งครับ
อันขั้นแรกของลูก
ของโลกเลย
<laughs>
ไอ้อันซุ่มที่ว่าเขาอันอยู่ในเพจเท่าดับกลุ่มมันว่ากัน
อ่อนซ่อน
เอาก็ดู
ยังอ่อนซ่อนเนาะมีเขาเจ้าในวง
เสียอย่างเดียว บ่มีเวลาเที่ยวเด้อเดี๋ยวนี้ จังได๋เฮาสิมีเวลาเที่ยวเนาะ
<laughs> ปูน
เฮาคือมีเวลาเฮ็ดงานเถอะ
กระเที่ยวไปนั่งเลยคนเนี้ย
ตอนนั้นน่ะที่ว่ามาตอนนั้นเป็นโครงเหล็กอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ยสิแล้วแล้ว
อันนั้นก็ อันนั้นมันก็มาอันจอคิวอีกขั้นหนึ่งเนี่ยอีกขั้นหนึ่ง
20,000 เท่าใดก่อน20,000
ที่ว่า
25,000บ่
อย่างครับ
อันนี้เฮาไหม
แม่นสอง
ไฟฉีดอันนี้ยังก่อน
หนึ่ง
อันนี้ไฟฟ้า
อันนี้ไฟฟ้า
อันนี้ตะเกียนธรรมดาไอ้ขายมันไฟฟ้าอยู่28,000เนี่ยแต่ว่าได้ขายราคาสมัย
ออนนิ่ง ครับ
เดี๋ยวเฮาสิมาติด พี่น้องครับ ต้องสั่งมันบ่ครับ
ต้องสั่งดิเพราะว่าบ่ได้มาใหม่
แหม
แต่ว่ามันสบายแต่แบบนั้นเอาไปมาบ่พากันกลางเด้เมื่อยยาก
บ่กลางแล้ว
แม่นบ่
เก็บยากม่ว
กินเนี่ย
<laughs> ครับ
นแม่น
ต้องเอาแนวมาม้วนอีกม้วน
แม่นม่วนแล้วก็รูดอีกแม่น
สูงเดี๋ยวนี้นี่
แม่น
อันนี้2 เมตรเดี๋ยวโอ้ยงามบ่ดีเลยติดเพราะว่าเฮ็ดเพื่อไปเลยเด้
ครับ
ครับ
ติดนี่ยาวไปสุดไปเลย
เนี่ยครับจักเมตรว่ามัน3
แล้วนี่ก็
เมตร
3 เมตรยาวออก2เมตร 50
โอ้ยพอดีเลย ดึงออกมาอีก2 เมตร 50
แม่นซ้ำเฮียน หลังหนึงพุ่นแล้วซ้ำกันสาดเฮียนหลังหนึงพุ่น
ครับ แม่
เอาเก้าอี้มานั่งบัดนี้
นั่ง
เออ
โอ้
นอนเด้
เดี๋ยว เมื่อนี้ไปเชียงคานครับก็เลยผ่านพอดี
โอ้พี่
อาจารย์บ่มีมือมาแล้ว
ก็เลยนับมือนี่แหละนับมือ
คือลงตัวแล้ววางแผนไว้อาจารย์บ่มีมือได้มา
นั่ง นั่งเอาผาดประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
20มื้อพุ่นเด้
จนห่างจนที่ห่างแล้วรถ
20 กว่า
ไปลงทั้งไฮหน้าทั้งหยัง
ไอ้คือทอดมันมาสั่นติ
<laughs>
ขี่รถตู้สบายตอนนี้
อันนี้มันสบายเนาะ
แต่ว่ามันเวลาพักมันบ่สบายซ้ำมัน
ครับ
แม่น อยากนอนมีแอร์ยังเสียบกันอันนั้นเสียบแอร์นอนก็บ่ได้นอนบ่ล่ะ
แม่น <laughs> นอน
การแล้วครับการแล้ว
ปูอิหยังอะเสื้อพื้นม่อนใบ
เรียกคุณบอลไป
<laughs> นอน
นอนตลาดวัด
<laughs> อีหลีครับ นอนในที่ว่าการอำเภอกันเนาะในโดมที่จอดรถที่ว่าการอำเภอ
อันนี้มันกับปานนอนลงที่สอดเคลื่อนที่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเลย
ครับถังน้ำ
อ๋อเพราะมันเสียบชาร์จไปตัวนี้เลย
แม่นเพิ่นชาร์จอันนี้ไว้
ได้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ การเลยการเลย
นี่ว่า สายชาร์จได้เอามาบ่น้องเอาไว้หม้องบันไดน่ะ
มาอยู่มาอยู่
ว่าแต่บ่ได้เอามา
ในรถนั่นแหละสายชาร์จ โอ้ยการเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง King Camping
ดีแล้วน้ำก็ดีแล้วไฟก็ดีแล้วอันแอร์ก็ ดีมันใจก็ดีแล้ว ผมแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
อ่า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับโอ้ยรีวิว
เครื่องฟ้ากับไว้ตามที่
เออ
ต้นน้ำก็เลยจะทีหลังเวลาตามว่ารู้เรื่องเลยเนี่ยมันปิ๊กเดียวเนี่ย
ครับ มันสูงเนาะ
งานที่ศูนย์เนี่ยเขาบ่สังเกตไง
ครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ